สามสิบหก System Stableford เป็นระบบที่คิดคะแนนกันยังไง แล้วทำให้วงการกอล์ฟ Amateur มีการแข่งขันที่สนุก แล้วก็สูสีขึ้นจริงไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอโปรโมทแมตช์การแข่งขัน Amateur ที่น่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นคือแมตช์ช้าง Cold Brew Cool Club present ช้างแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งในแมตช์นี้รายการ TEE GOLF GUNN ก็จะไปบุกเยือนที่สนามแรนโชชานวีในวันที่ สอง มิถุนาก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ในการแข่งขันนี้ก็จะใช้การนับสกอร์แบบ สามสิบหก System Stableford ซึ่งในงานก็จะมีของรางวัลมากมายที่รังสรรค์มาจากช้าง รวมถึงเทเลเมด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็สนามกอล์ฟต่างๆทั่วประเทศไทยเลย หากใครยังสนใจก็ยังสมัครได้นะ นอกจากนี้หากเข้ารอบไปจนถึงรอบชิง ก็จะได้ไปตีกอล์ฟถึงไหหนานที่เมืองจีน ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าสนามที่คนอยากไปมากที่สุดในโลก คำแรกที่เราต้องมาทำความรู้จักกัน นั่นก็คือ แฮนดิแคป หรือที่เราเรียกกันว่า แต้มต่อ คะแนนที่ทำให้นักกอล์ฟต่างฝีมือสามารถเล่นด้วยกันได้สนุกขึ้น โดยปกติแล้ว แฮนดิแคป จะใช้การเขียนมือ โดยใช้บันทึกจากสถิติการเล่น แต่ว่าการบันทึกอย่างนี้ก็มักจะมีการเขียนไม่ตรง และมักจะไม่ได้มาตรฐาน ทำให้เกิดการโกงกันได้ จึงมีการคิดระบบระบบหนึ่ง นั่นก็คือ สามสิบหก System โดยจะให้คะแนนหลุมที่ได้มากกว่าพาร์ สอง คะแนน โบกี้ หนึ่ง คะแนน และหากได้ต่ำกว่าดับเบิลโบกี้ จะได้ ศูนย์ คะแนน ในวันนี้เราจะลองใช้คะแนนจากการตีในสนามเขื่อนอุบลรัตน์ และก็แดนคูณของตัวผม สามารถรับชมคลิปบรรยากาศการออกรอบที่สนามเขื่อนอุบลรัตน์ได้ที่ช่องวิถีกันโนเวเลย อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ ฝากติดตามกันด้วย ในสนามเขื่อนอุบลรัตน์ผมตีได้ แปดสิบแปด สโตรก สกอร์ตามนี้เลย และในอีกสนามหนึ่งนั่นคือสนามแดนคูณขอนแก่น ผมตีได้ เก้าสิบสี่ สโตรก ซึ่งหากนับเป็นแบบ stroke play แล้ว ก็จะพบว่ายังไง stroke play ในสกอร์ของสนามเขื่อนก็ต้องดีกว่าเห็นเห็น แต่เมื่อมาคิดแฮนดิแคปจะพบว่าแฮนดิแคปในสนามเขื่อนผมได้แฮนดิแคปเท่ากับ สิบสี่ และในสนามแดนคูณได้แฮนดิแคป ยี่สิบเอ็ด เมื่อเราได้แฮนดิแคปเรียบร้อยแล้ว เราจะนำมาคิดคะแนนแบบ Stableford ซึ่งเป็นการคิดคะแนนที่ทำให้ผู้เล่นเน้นการตีเชิงรุก และไม่หมดหวังในหลุมที่ตัวเองเสียแต้มไปเยอะ อีกหนึ่งคำที่เราต้องรู้จักนั่นก็คือ Handicap Scale โดยจะเรียงลำดับความยากของหลุม ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบแปด จากยากไปง่าย ซึ่งจะปรากฏอยู่ใน scorecard โดยในการปรับพาร์ของหลุมนั้น จะปรับตามแฮนดิแคปเรียงตามความยากของหลุม สามารถปรับได้มากสุดคือพาร์บวก สอง ต่อหลุม นั่นคือแฮนดิแคปเท่ากับ สามสิบหก ยกตัวอย่างเช่นแฮนดิแคป สิบสี่ หลุมที่มี เอช เอส หนึ่งถึงสิบสี่ จะปรับพาร์เพิ่มขึ้น หนึ่ง ในขณะที่แฮนดิแคป ยี่สิบเอ็ด จะปรับหลุมที่มีแฮนดิแคปสเกล หนึ่งถึงสาม เพิ่มขึ้น สอง พาร์ ในขณะที่หลุมที่มีแฮนดิแคปสเกล สี่ถึงสิบแปด ปรับค่าพาร์เพิ่มขึ้นให้ หนึ่ง พาร์ ตัวอย่างเช่นหลุมพาร์ ห้า แฮนดิแคปสเกล สิบเจ็ด หากผู้เล่นตี หก สโตรกเท่ากัน ผู้เล่นที่มีแฮนดิแคป สิบเจ็ด จะปรับพาร์เป็นพาร์ หก ออกพาร์ ในขณะที่ผู้เล่นที่มีแฮนดิแคป สามสิบห้า จะปรับพาร์เป็นพาร์ เจ็ด ออกเบอร์ดี้ หลังจากนั้นจะนำสโตรกที่ตัวเองตีได้ มาคิดคะแนนแบบ Stableford ตามที่ได้ปรับพาร์ไปแล้ว จะเห็นได้ว่าสนามเขื่อนผมได้ เอส พี เอฟ Score อยู่ที่ สามสิบห้า ในขณะที่แดนคูณที่มีสโตรกมากกว่าได้ เอส พี เอฟ ถึง สามสิบเจ็ด ซึ่งเป็นผู้ชนะ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการคิดคะแนนแบบ สามสิบหก System Stableford ทั้งนี้รายการ TEE GOLF GUNN ในช่องวิถีกันโนะ ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เล่น นำวิธีการคิดแบบนี้เพื่อกดไฟล์ตัวเอง แต่อยากให้ผู้เล่น ตีด้วยความสามารถของตัวเอง ตีอย่างเต็มประสิทธิภาพของตัวเองและสนุกไปกับกอล์ฟ หากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำด้วยนะครับ วันนี้กันโนะลาไปก่อน สวัสดีครับ